ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN Club ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยัง ไม่มีอะไรเอามาโชว์เนาะก็เมื่อช่วงบ่ายก็เอาวาล์วเยื้องมาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้วาล์วเยื้องเนี่ยเป็นห้องลมใหญ่นะครับ แล้วก็มีด้านใต้ก็มีที่จับขาทรายด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดข้อต่อ เข้าถังเขาเรียกว่าอะไรข้อต่อตรงสำหรับเล่นยิงตรงลงไว้ให้ดูนะ ก็ถ้าใครหาอยู่ก็ทักมานะครับ ตัวนี้มีห้องลมใหญ่เลยละเหมาะที่จะทำ M4 เลยนะครับ หรือว่าจะต่อเล็กก็ได้นะครับมัน เกลียวมันสามารถต่อเล็กได้นะครับ แล้วก็หัวมันเป็นสแตนเลสนะครับ <coughs> ก็ขายของนิดนึงนะคงไม่ว่ากันนะครับ หัวมันเป็นสแตนเลสแล้วก็ มันมีตัวกด O-ring กันลมย้อนนะครับ ไม่ต้องเอา O-ring มาใส่ที่แกนนะครับ ก็ใส่แกนไปก่อนแล้วก็ O-ring ใส่ที่หัว แล้วมันจะมีตัวขันกดอีกทีนึงนะครับ ก็จะหมดปัญหา อาการที่ลมมันย้อนออกค้อนแล้วก็ทำให้เบิ้ลนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาตอบคำถามให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครสนใจวาล์วเยื้องก็ทักมาได้นะครับ ชุดโมก็ยังมีอยู่นะครับ ชุดโมวาล์วของเยอรมันนะ โม่มือหมุนก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ มันก็มีมาเรื่อยๆแหละ บางทีมันก็อาจจะหมดบ้าง 3-4 วัน แต่ก็ยังมีมาเรื่อยๆ ใครที่หาอยู่ก็ทักมานะครับ ตัวใหม่นี้รู้สึกจะใช้ดีกว่า ก็โอเคครับ นอกเรื่องแล้วขายของไป1 นาทีกว่าแล้วก็มาตอบคำถามนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณพงศพัฒน์แดงศรีนะครับเขาถามว่า เนี่ยว่าจะไม่อ่านนามสกุลต่อก็อ่านต่อไปอีกแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเขาถามว่าน็อตตัวหนอนหาซื้อได้ที่ไหนครับ น็อตยึดลำกล้องกับชุดโหลดครับ ของผมมันหมุนหัวสบานเลยนะครับน็อต ตัวหนอนที่มันเป็นตัวยึดลำเข้ากับโหลดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมี2ขนาดนะครับ มันจะ จริงๆอ่ะมันมีชื่อค่ายด้วยแหละ แต่ว่าเราก็ไม่อยากพูดชื่อค่ายเนาะเดี๋ยวมันไปพาดพิงถึงเขามันก็จะไม่ดีก็เอาเป็นว่ามันมี2ขนาดนะครับ ส่วนมากมันจะเป็น M4 นะครับ ตัวหนอน มันจะมี M4 กับ M5 นะครับ หาซื้อได้ทั้งไหนก็ใน Lazada เยอะเลยนะครับ ความยาวผมไม่แน่ใจนะ มัน M4 คูณ 4 หรือ M4 คูณ 4 มิลนี่แหละไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ถ้าสั่งมา M4 คูณ 4 ใช้ได้ไหมมันก็น่าจะใช้ได้นะ ถ้ามันยาวไปเราก็เจียออกนิดนึง แต่ผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ M4 คูณ 4 นี่แหละ หรือ M4 คูณ 3 ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า หลักๆเลยก็คือ M4 กับ M5 นะครับน็อตตัวเนี้ยที่มันใช้กดลำนะที่ว่าเวลาเราเสียบลำเข้าไปแล้วก็ที่โหลดนะครับ ที่มันมี2ตัวนะ ก็ถ้าเป็น ที่ส่วนมากนะ ก็จะเป็น M4 เนาะก็จะมีบางค่ายที่ทำมาเป็น M5 นะครับ อย่างของผมล่าสุดผมก็ทำเป็น M5 เนาะ ก็ต่อไปนะครับ ครูเสกนะครับ ครูเสกคน คลังเขาบอกว่าพี่ครับเกลียวเล็กแค่ 4-5 เกลียวเองทำไมมารับแรงดันได้สูงครับ เล็กนะครับมันก็จะมี2ฝั่งเนาะอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเกลียวยาวนะครับมันสำหรับไว้เข้าถังนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีประมาณ 5-6 เกลียวหรือ 4-5 เกลียวนี่แหละผมก็ไม่ได้นับเกลียวเนาะฝั่งนี้มันก็จะเข้ากับวาล์วเยื้องนะครับ มันจะเข้ากับวาล์วตรงวาล์วเยื้องหรือข้อต่อก็มีหลายอย่างนะครับ ทำไมมันถึงรับแรงดันได้เยอะเพราะว่าฝั่งที่เกลียวน้อยอ่ะแรงดันมันปล่อยมาแค่ที่เล็กตัดนะครับมันไม่ได้รับแรงดัน สมมติว่าเราเติมในถัง 3,000 ไอ้ฝั่งเกลียวยาวอ่ะมันรับอยู่ 3,000 นะครับแต่ฝั่งเกลียวน้อยอ่ะ ถ้าเราตั้งเล็ก 1,500 มันก็รับแรงดันแค่ครึ่งเดียวของฝั่งนี้นะครับก็เท่ากับว่ามันก็สามารถรับได้สบายนะเขาก็เลยไม่ได้ทำมายาวนะ เพราะฉะนั้น เล็กสองฝั่งมันเลยเกลียวไม่เท่ากันเพราะว่าแรงดันที่เขาปล่อยออกมาไม่เท่ากันนะมันก็เลยมีเกลียวยาวกับเกลียวสั้นนะครับมันรับแรงดันไม่เท่ากันเนาะ อันนี้เขาถามว่าลำเหล็กกับลำทองเหลืองอันไหนแม่นกว่า ถ้าถามความแม่นนะถ้าถามผมนะผมก็ยกให้ลำเหล็กนะครับเพราะว่า อะไรเพราะว่า มันมาตรฐานกว่าลำทองเหลืองนะราคามันก็ค่อนข้างจะ ต่างกันเยอะนะล่าสุดนี้ที่ว่าพี่ทีแรกว่าจะเอามารีวิวให้ดูก็ไม่ได้เอามารีวิวให้ดูเนาะมันเป็นลำเขาเรียกอะไรลำจีน ก็เส้นหนึ่งตกอยู่ที่ราคา 3,400 นะครับมันก็ ถามว่ามันแม่นไหมมันก็น่าจะแม่นสมราคามันนะตั้ง 3,400 ส่วนลำทองเหลืองเราก็เริ่มตั้งแต่600ขึ้นไปนะ แต่ถ้า จริงๆอ่ะถ้าเราเอามาใช้ล่าผมก็ว่าลำทองเหลืองมันก็เหลือเฟือแล้วนะครับมันก็พอเพียงนะสำหรับล่านะ แล้วอีกอย่างลำเหล็กอ่ะมันต้องดูแลด้วยนะครับ ยังไงพอใช้ไปนานไปมันเป็นสนิมนะครับเราไปหยอดน้ำมันมากมันก็ไม่ได้อีกเวลาเราผมเคยฟังเขามานะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหมเขาบอกว่าเวลาเราหยอดน้ำมันไปอ่ะ เวลาเรายิงออกไปอ่ะลูกมันไม่จับเกลียวนะครับมันลูดไปเขาบอกว่าไม่แนะนำให้หยอดน้ำมันนะครับมันก็เลยดูแลยากนะครับแต่ถ้าถามว่าความแม่นผมก็ยกให้ลำเหล็กเนาะ แต่ถ้าให้ผมเลือกใช้ผมก็ใช้ลำทองเหลืองนะเพราะว่าราคามันต่างกันเยอะ ผมอยากอันนี้คุณจุธามาศผมอยากรู้เรื่องเบอร์3ครับอยากรู้แบบไหนก็เจาะจงมานิดนึงนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องเบอร์3มันก็จะอธิบายยังไงก็คือเบอร์3ลูกมันก็จะใหญ่กว่าเบอร์2เนาะรู้สึกว่าจะ 6.35 ส่วนอย่างอื่นระบบอะไรมันก็เหมือนเบอร์2หมดนะครับมันก็ต่างกันที่ลำเนาะกับแรงดันที่เขาใช้กันนะมันก็จะสูงกว่าเบอร์3เนาะเพราะลูกมันหนักกว่าเนาะ ก็โอเคเนาะเดี๋ยวไปอีกคลิปนึงอันนี้คลิปเก่านะ ก็คลิปล่าสุด อ้าวโฆษณาเลย คลิปล่าสุดคลิปนี้ถ้ายาวไปก็ต้องขออภัยเนาะก็มี34คอมเมนต์เนาะ ก็อาจจะข้ามมั่งก็ต้องขออภัยเนาะ อ๋อมันมีการตอบกลับด้วยนะมันก็เลยเยอะแต่จริงๆมันก็ไม่เยอะเนาะ ขอสอบถามครับพี่ตุ้มเม็ดรถสายพานผมเอามาทำ แล้วมันเป็นบ่านิดเดียวเวลาเราอัดเข้าวาล์วดับเพลิงบ่าที่กึ่งรับขอบวาล์วดับเพลิงนิดเดียวมันมีโอกาสทะลุออกด้านค้อนกระแทกไหม ไม่ออกนะครับเพราะว่าบ่าที่เราทำอ่ะ ยังไงอ่ะมันก็ใหญ่นะมันก็ยังโตอยู่นะรู้สึก มันก็โตอยู่หลายมิลอยู่นะส่วนหัววาล์วนะอันนี้พูดถึงของวาล์วดับเพลิงนะหัววาล์วรูออกมันแค่8 มิลนะยังไงมันก็ถึงมันบ่ามันหลุดไปมันก็ไปชน ตัวหัววาล์วมันไม่สามารถทะลุออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอัดได้เลยนะถึงมีบ่านิดเดียวก็ใช้ได้นะครับไม่ต้องกลัวเนาะ ทำหลวมไปก็ไม่เป็นไรนะทาอีพ็อกซี่ลิ้นพันกันซะแล้ว ทาอีพ็อกซี่นะครับให้รอบนะแล้วตอนใส่ก็เอาแกนที่เป็นซุปเปอร์ลีนด้วย ใส่เข้าไปตอนกดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราทำหลวมนะเวลาเรายัดเข้าไปมันก็จะไม่กึ่งกลางแต่ถ้าเรามีแกนนะครับแกนมันก็จะไป ออกที่รูหัววาล์วนะครับมันก็จะบังคับให้ตัวบูชเรากึ่งกลางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้นะครับมีบาทนิดเดียวก็ไม่เป็นไรเนาะก็อาจใช้ได้นะครับ อันนี้คุณอดิศักดิ์นะครับคุณอดิศักดิ์เขาถามว่า ติดตามมานานแล้วครับจัดรายการแบบนี้ดีมากครับอ๋อก็ขอบคุณนะครับจริงๆอ่ะผมก็อยากแบบนี้แหละมันจะได้มีปัญหาอะไรมันก็ได้ปรึกษากันได้นะครับบางทีก็ตอบตรงคำถามมั่งไม่ตอบไม่ตรงมั่งก็ต้องขออภัยเนาะบางทีตอบไปคนคิดไม่ออกก็ต้องขออภัยนะครับแต่ถ้า คนที่เขาจับเขาสัมผัสหรือว่าที่เขาเจอปัญหาอยู่เวลาผมพูดไปอ่ะมันก็ 90% อ่ะเขาน่าจะนึกออกแหละ เขาถามว่า ถามหน่อยครับของผมตั้งที่12เมตรพอยิง30เมตรมันสูงเป็นเพราะอะไรครับยิงตรง อันนี้มันจะอธิบายยังไง อันนี้ก็มีคุณ TK นะครับมาอธิบายให้อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ เขาบอกว่ากระสุนออกจากลำกล้องจะวิ่งเป็นเส้นตรงจนแรงส่งน้อยลงแล้วจะเริ่มตกท่านตั้งกล้องที่12เมตรมันใกล้มาก แล้วเปลี่ยนไปยิงที่30เมตรลูกมันก็สูง อธิบายแบบนี้ให้ท่านวาดรูป ติดกล้องเส้นที่ปากลำกล้องกลาย1เซนอันนี้มันก็จะยาวเนาะก็คือเขาตั้งกล้องไว้ใกล้นะเคสนี้ก็คือตั้งกล้องไว้12เมตรแล้วไปยิง30เมตรก็คือกำลังส่งลูกอ่ะมันยังไม่หมดนะครับเวลาเราตั้งอ่ะ กล้องมันอยู่บนเนาะมันก็จะยิงเชิดขึ้นแบบนี้นะครับ มันต้องวาดนะก็คือมันจะเชิดขึ้นนะพอเราตั้ง กดกล้องมาหามันที่ระยะ12เมตรพอเราไปยิง30เมตรลูกมันก็ยังมีกำลังส่งอยู่นะครับมันก็เลยทำให้ขึ้นบนนะครับมันก็เลยทำให้ขึ้นเหนือจุดกากบาทที่ระยะ30เมตรนะครับแสดงว่า ความแรงของลูกมันยังไม่ตกในระยะ30เมตรนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ ต้องลองยิงบ่อยๆนะเราก็จะเข้าใจของเราเองว่าจุดตกของเราอ่ะมันอยู่ประมาณกี่เมตรมันก็จะทำให้กะง่ายนะครับ ก็โอเคเนาะก็ขอบคุณนะครับที่คุณทีเคเนาะที่มาช่วยกันตอบเนาะเพราะบางทีถ้ารอผมมันก็อาจจะนานมั่ง ถ้าเรามีประสบการณ์แล้วมาช่วยกันตอบแบบเนี้ยส่วนคนที่เขารอฟังที่เขาสงสัยมันก็จะได้ แก้ปัญหาเบื้องต้นไปได้ก่อนแล้วโดยไม่ต้องรอผมเนาะก็โอเคเนาะก็ขอบคุณนะครับที่มาช่วยกันคอมเมนต์ เล็กมันไหลต้องทำยังไงครับทำไม่เป็นอันนี้เล็กไหลเนาะก็อย่างที่ผมเคยบอกนะมันเกิดได้จากความชื้นนะครับที่เราสูบผ่านสูบ ที่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกรองนะครับมันเข้าไปเกาะที่แหวนนะมันก็เลยทำให้แรงดันมันไหลขึ้นไปนะหรือว่าถ้าเราใช้ไปนานๆถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นรุ่นแหวนบางนะครับแหวนมันล้าก็ทำให้ไหลนะครับวิธีแก้เบื้องต้นก็คือถอดมาล้างนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยก็ถอดออกมาแล้วก็ เอายังไงเอาโซนิกฉีดมันสักหน่อยแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ล้างมันสักหน่อยนะครับให้เศษต่างๆมันออกแล้วก็เติมไปใหม่มันก็ได้เท่าเดิมนะวิธีนี้ผมก็ทำให้เพื่อนบ่อยอยู่เนาะ นี่คุณคมกิจนะครับเขาบอกขอไลน์หน่อย ครับลิงก์ไลน์ผมนะก็นี่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะด้านเนี้ยที่นิ้วผมชี้เนี่ยมันจะมีลูกศร ใต้คลิปอยู่เล็กๆนะครับจิ้มลงไปนะครับลิงก์ไลน์ของผมก็จะอยู่ใต้คลิปนะส่วนมากผมก็จะทิ้งไว้เป็น ลิงก์นะถ้าเป็นID บางคนก็มันก็ค้นหาไม่เจอ บางทีก็พิมพ์ไม่ถูกอย่างเงี้ยเอาทิ้งเป็นลิงก์เลยง่ายดีก็คือจิ้มลิงก์ไปเลยแล้วมันก็จะเด้งมาที่ไลน์ผมเนาะ อันนี้เล็ก1,800ถังอลู 2.5 เติมลม 3,000 ยิงได้ 20 นัดลมเหลือ 1,200 ถ้าตั้งเล็ก 1,500 จะยิงได้มากขึ้นกว่าเดิมไหม ถามว่าได้มากขึ้นกว่าเดิมไหมมันก็น่าจะได้มากขึ้นนะเพราะว่าแรงดันที่ปล่อยมันออกไปมันลดลงเนาะ ก็ ถ้าถามว่าได้เยอะขึ้นไหมมันก็ได้เยอะขึ้นนะแต่จะได้เยอะขึ้นแค่ไหนผมก็ไม่รู้นะก็ถ้าจะตั้ง 1,500 จะตั้ง 1,200 ก็ลองบล็อกแกนวาล์วเอาดีกว่านะครับง่ายกว่าที่เราจะต้องมานั่งเรียงแหวนแล้วก็ลองดูความแรงแล้วก็ดูจำนวนนัดว่ามันเพิ่มขึ้นไหม หรือถ้าอยากจะลองเรียง 1,200 ก็ได้อยู่นะถ้ามีหลอด test นะมันก็จะง่ายอยู่ถ้าไม่มีหลอด test มันก็จะเหนื่อยนะครับก็ลองบล็อกแกนวาล์วดูก่อนนะครับไล่ที่แกนวาล์วเอานะครับ จำนวนนั้นมันก็จะได้เพิ่มตามมานะถ้าเราบล็อกแกนวาล์วเนาะ ปั๊มลมไฟฟ้าตัวไหนใช้ดีทนขอคำแนะนำหน่อยครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเรื่องปั๊มไฟฟ้าเนี่ยแต่ถ้าเอาแบบ ครั้งเดียวจบแล้วถ้าเราซ่อมไม่เป็นเราไม่มีพื้นฐานนะ ก็ขอพูดชื่อแล้วกันของท่านเขียวใบท่อมนะรู้สึกจะมีเพจอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีช่อง YouTube ด้วยนะ ของเขาค่อนข้างจะแพงนิดนึงแต่ว่าการรับประกันของเขาก็ถือว่าคุ้มค่าสมราคานะครับก็คือ เขารับประกันยันลูกบวชอะเสียก็ส่งไปซ่อมฟรี ก็เสียค่าอะไหล่บ้างนิดหน่อยนะครับก็ถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลยก็แนะนำของท่านเขียวใบท่อมเนาะก็รู้สึกจะมี3รุ่นนะครับก็ลองทักไปหาแกดูเนาะแล้วหรือไม่ก็ลองพิมพ์ไป ปั๊มแรงดันสูงนะครับก็มีอยู่นะครับช่องของเขาก็มีอยู่นะครับก็แนะนำเนาะของเจ้านี้ มันแพงก็จริงแต่ว่ามันก็สมราคากับที่เขารับประกันนะครับ X1800 บล็อกแกนวาล์ว2มิลมันจะแรงและแม่นขึ้นไหมครับลำ23มันก็แรงนะครับ2มิลนี่ก็ถือว่าแรงนะครับ2มิลนี่ก็ ถือว่ามาตรฐานแหละส่วนมากที่เขาใช้ไปก็ประมาณเนี้ย2มิลไม่เกิน2มิลครึ่งนะครับถามว่าแรงไหมมันก็แรงอยู่นะ ก็ถ้าให้ผมประมาณนะถ้าลำ23ก็น่าจะเกิน800อยู่นะถ้าแกนโผล่2มิลนะครับเล็ก1,800นะครับ ซื้อแหวนได้ที่ไหนอันนี้หมายถึงแหวนเล็กใช่ไหมครับถ้าแหวนเล็กก็ทักไลน์ผมมานะครับเดี๋ยวผมหาให้เนาะเพื่อนมันก็มีแยกขายอยู่ ขายเป็นแผ่นละผมก็จำไม่ได้แล้วแผ่นละเท่าไหร่แต่ก็ไม่แพงหรอกหรือจะเอาเป็นชุดเลยก็มีนะครับ ชุดแหวนน่ะ จะเอากี่ตัวก็มีนะครับมันเพื่อนเพื่อนเขาเอามาขายอยู่เนาะก็ถ้าจะเอาก็ทักไลน์มานะครับ สวัสดีครับเวลาเราใช้งาน PCP นานๆเราจะคายลมให้เหลือ 2,000 จะทำยังไง ถ้าจริงๆก็ยิงทิ้งไปก็ได้นะครับวิธีง่ายๆนะก็ยิงทิ้งไปแต่ถ้าเราจะปล่อย ถ้าจะปล่อยส่วนมากนะที่เขาปล่อยกันเขาก็จะคายเกจนะครับค่อยๆคายนะครับลมมันก็จะซึมออกที่เกจนะครับ แต่ถ้าอันนี้มันไม่เยอะมากนะถ้าเราเติม 3,000 อยากจะให้เหลือ 2,000 แล้วก็สับทิ้งไปนะครับมันก็ไม่นานมันก็น่าจะเหลือ 2,000 เนาะมันก็น่าจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยและก็ง่ายกว่าการคายเกจนะครับ นก ไอ้นกนี่ร้องเสียงดังมากเลยนะ แนะนำช่างกัดกลึงงานอลูให้หน่อยครับ ช่างกัดกลึงอลู ส่วนมากนะมัน ที่ผมรู้จักนะเขาก็ชื่อนิกรนะชื่อเฟซก็ชื่อนิกรนะครับลองพิมพ์ดูเนาะ ส่วนมากที่ผมใช้บริการเขาประจำนะ ก็ถ้าใครรับงานอลูรับงานกัดก็ลองคอมเมนต์พี่เขาหน่อยก็ได้เนาะเขาชื่อ ลีโอเย็นๆนะครับถ้าใครรับงานกัดงานกลึงอะไรก็ลองคอมเมนต์ พี่เขาหน่อยนะเผื่อ ก็คือยังไง ก็จะได้ไม่ต้องหาช่างนะถ้าใครที่รับงานอยู่ก็ลองคอมเมนต์พี่เขาหน่อยนะครับ สูบมือลม500ถึง 1,000 ยิงได้ 70-80 เมตรไหมครับ สูบมือนะครับสูบมือที่หมายถึงแบบนี้นะสูบมือที่จะเป็น8มิลหรือเบอร์2ก็ช่างนะ มันไม่สามารถอัดลมได้ถึง500นะครับ อันนี้เขาบอก500ถึง 1,000 ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะสูบมือแบบนี้มันน่าจะได้ประมาณ125 psi ถึง150 psi นะครับไม่เกินนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันยิง 70-80 เมตรได้ไหมมันก็คงไม่ได้นะครับมันยิงได้แต่ก็คงหวังผลไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์2หรือว่าจะเป็น8มิลเนาะก็คือแรงดันมันไปไม่ถึงนะ สูบมือนะครับคุณทองศรีนวลเนาะสูบมือมันอัด ต่อให้ อัดเยอะ20ที22ทีมันก็ไม่ลงแล้วนะครับมันก็เด้งคืนเนาะแรงดันมันก็จะได้อยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ผมเคย ถามเพื่อนๆอยู่แล้วรอบนึงนะ150หรือ250ผมไม่แน่ใจแต่ว่าไม่เกินนี้นะครับมันไม่ถึง500นะครับสำหรับสูบมือ อันนี้คุณวิรัตนะครับเขาบอกปืนผมไม่มีเล็กไม่บล็อกแกนวาล์วอยู่ที่สปริงคอนและน้ำหนักลูกยิงระยะ45 เมตร 40-50 เมตรยิงนกพิราบไม่พลาดครับ30 เมตรยิงหัวได้เลยนะครับ ใช่นะครับอันนี้ก็มันเป็นแล้วแต่คนที่เรามาไล่เอาเนาะถ้าเราไม่บล็อกแกนวาล์วเราก็มาไล่ที่สปริงคอนเอามันก็ได้เหมือนกันนะครับ PCP มันก็มีหลายองค์ประกอบนะที่จะทำให้มันแม่นนะบางทีมันก็ไม่ได้ว่าบล็อกแกนวาล์วแล้วมันจะแม่น ไม่ใช่ว่าเราไปใช้ลำเหล็กลำค่ายดังของแพงแล้วมันจะแม่นมันก็ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนประกอบหลายอย่างนะครับ ถ้าคนประกอบเองอ่ะมันก็จะได้เปรียบหน่อยมันก็จะมีความรู้เรื่องพวกนี้เนาะมันก็จะปรับจูนปรับแต่งได้ง่ายนะครับ ก็ถ้าคนที่เขาซื้อ ปืนค่ายเลยมาดังๆส่วนมากเขาจะเซ็ตมาให้นะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเรามาเปลี่ยนลำหรือว่า เปลี่ยนอะไรสักอย่างนึงมันก็เริ่มเพี้ยนนะครับมันก็ต้องมาไล่ระบบให้เข้ากันนะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่า ใช้ลำนู้นแล้วก็แม่น ใช้ลำค่ายนี้แล้วมันก็แม่นจริงๆอ่ะลำอ่ะมันก็แม่นทุกค่ายนะครับ อยู่ที่เราปรับจูนนะครับ โอ้โหคลิปนี้ก็ 18 นาทีแล้วก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ ใครติดปัญหาตรงไหนก็ยังสอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับ มาตอบเร็วบ้างช้าบ้างก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับ ไปแล้วครับโม้มานานแล้วเกือบ 20 นาทีเลย